สวัสดีนักเรียนทุกคนในเช้าวันอังคารนะคะ เช้าวันนี้นักเรียนทุกคนมาเริ่มต้นการเรียนด้วยการเขียนตามคำบอกนะคะ คำชี้แจงในการเขียนตามคำบอก ให้นักเรียนเขียนคำให้ถูกต้อง ให้นักเรียนเขียนคำให้ถูกต้องนะคะ ในการเขียนตามคำบอกจะเขียนทั้งหมด สิบ คำ หากนักเรียนพร้อมที่จะเขียนตามคำบอกแล้ว นักเรียนมาเริ่มเขียนได้เลยนะคะ คำที่หนึ่ง ประกวด ประกวด คำที่สอง ดนตรี ดนตรี คำที่สาม แสดง แสดง คำที่สี่ เล่าเรื่อง เล่าเรื่อง คำที่ห้า ล่าสัตว์ ล่าสัตว์ คำที่หก ป่าไม้ ป่าไม้ คำที่เจ็ด น้ำตก น้ำตก คำที่แปด รางวัล รางวัล คำที่เก้า สมบูรณ์ สมบูรณ์ คำที่สิบ เวที เวที เมื่อนักเรียนเขียนตามคำบอกเสร็จแล้ว ให้นักเรียนขีดเส้นจบการทำงาน และเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับในการเขียนตามคำบอกในวันนี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปนะคะ